การทดลองวัดค่าศักย์ไฟฟ้าของเซลล์เคมีไฟฟ้า วัตถุประสงค์ วัสดุอุปกรณ์ โวลต์มิเตอร์ สายไฟ กระดาษกรอง บีกเกอร์ เครื่องชั่งสาร วิธีทำ เตรียมสารละลายโพแทสเซียมไนเตรตที่อิ่มตัว เตรียมสารละลายคอปเปอร์ซัลเฟต ปริมาณ สามสิบ มิลลิลิตร เตรียมสารละลายซิงค์ซัลเฟต ปริมาณ สามสิบ มิลลิลิตร เตรียมสารละลายแมกนีเซียมซัลเฟต ปริมาณ สามสิบ มิลลิลิตร นำกระดาษกรองจุ่มในโพแทสเซียมไนเตรตเป็นเวลา สามถึงห้า นาที จากนั้นนำมาพาดวางบนบีกเกอร์ที่มีแมกนีเซียมซัลเฟตและคอปเปอร์ซัลเฟต ต่อโลหะทองแดงกับสายไฟที่มีปากจระเข้สายสีแดง และต่อโลหะแมกนีเซียมกับสายไฟที่มีปากจระเข้สายสีดำ จุ่มโลหะทองแดงลงในสารละลายคอปเปอร์ซัลเฟต และจุ่มโลหะแมกนีเซียมลงในสารละลายแมกนีเซียมซัลเฟต สังเกตผลการทดลอง ลักษณะทางกายภาพที่เกิดขึ้นจากการทดลอง ต่อโลหะทองแดงกับสายไฟที่มีปากจระเข้สายสีแดง และต่อโลหะสังกะสีกับสายไฟที่มีปากจระเข้สายสีดำ จุ่มโลหะทองแดงลงในสารละลายคอปเปอร์ซัลเฟต และจุ่มโลหะสังกะสีลงในสารละลายซิงค์ซัลเฟต สังเกตผลจากการทดลอง ลักษณะทางกายภาพที่เกิดจากการทดลอง ต่อโลหะสังกะสีกับสายไฟที่มีปากจระเข้สายสีแดง และต่อโลหะแมกนีเซียมกับสายไฟที่มีปากจระเข้สายสีดำ จุ่มโลหะสังกะสีลงในสารละลายซิงค์ซัลเฟต และจุ่มโลหะทองแดงลงในสารละลายแมกนีเซียมซัลเฟต สังเกตผลจากการทดลอง ลักษณะทางกายภาพที่เกิดผล ผลการทดลอง สรุปและอภิปรายผล